สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel มาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ วันหยุดหนึ่งวันของเรา แล้วฝนตกคิดว่าเราจะอยู่บ้านไหมคะ <laughs> ปั่นจักรยานมาป่าใกล้บ้านกันค่ะ Everyone, welcome to my channel Madame Sweden. The season picking mushroom is coming. Today is the second time and today is raining, my dear. But I will take every guy go to mushroom wood close to my house by bicycle. Let's go. ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ป่า Lucky is Lucky Wood. I have my name for this wood. I have <laughs> I have put the name for this wood. Oh, only coming we are lucky. แค่เดินเข้ามาเห็นเห็ดมันปูแล้วค่ะ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่สองที่วันเก็บเห็ด แต่ว่าเอ่อตามการรันของคลิปอาจจะเป็นคลิปที่สามคลิปที่สี่แต่เราเจอเห็ดมันปูแล้วค่ะ แบบนี้ถือว่า lucky สมชื่อ โอ้ยทุกคน This is Kantarell in the Swedish forest, dear. It's coming. สวยมากค่ะทุกคน โอ้ยดอกใหญ่ ดอกใหญ่โหทุกคน ขาอวบกว่าป่าเมื่อวานนี่ค่ะ อืมปีนี้ท่าทางจะดีค่ะทุกคน เพราะว่าขนาดป่าลักกี้เป็นป่าเล็กๆ เพราะว่าเขาตัดต้นไม้ไปหมดแล้วค่ะ เหลือต้นไม้อยู่นิดเดียว แต่เป็นป่าที่วันเคยเก็บเห็ดได้เยอะมากนะคะ เล็กๆเอาไว้ก่อน แล้วก็มีเล็กๆอีกเยอะเลยค่ะ วันขอพูดภาษาอังกฤษไปด้วยนิดหน่อยนะคะ เพราะว่ามี เอฟ ซี ต่างประเทศเยอะมากทุกคน เสียงนกร้องตอนเช้าสดชื่นมากหลังฝนตก นี่คือเสียงธรรมชาติเลยนะคะ ว้าว นี่ค่ะทุกคน อุ้ย ดอกใหญ่ค่ะ ว้าว เอาทีละจุด อุ้ย ไม่อยากแงะนะคะ กลัวว่าเชื้อเขาจะพังค่ะทุกคนดูแบบนี้นะ โห แต่ดูขาเห็ดค่ะ โอ้ย เวลาเก็บเราอย่าพยายามแบบเปิดร่องรอยของเขาอะค่ะ พยายามเก็บให้เขาแบบอยู่ในธรรมชาติเหมือนเดิมดีที่สุด นี่คือเห็ดที่ เกิดที่ที่เดิมทุกปีนะคะ วันเดินมาตามจุดที่เขาเคยเกิดเท่านั้นเองค่ะทุกคน อุ้ยแต่ปีนี้ป่าลักกี้ลักกี้สมชื่อเลยนะคะ ที่เรียกว่าป่าลักกี้ เพราะเขามีต้นลักกี้ อันนี้คือต้นลักกี้ค่ะ เราลองพิมพ์คำว่าโชคดีหรือลักกี้ดูนะคะ มันจะขึ้น สติกเกอร์แบบ ต้นอันนี้มาให้วันก็เลยเรียกว่าป่าลักกี้ เพราะว่าใน ในพื้นนะคะ จะเป็นป่าลักกี้ขึ้นเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเราเดินไปจุดที่ มีดงลักกี้แล้วไปลุ้นกันค่ะทุกคน โอ้ยตอนนี้ใจตุ้มๆต่อมต่อมต่อม ป่านี้ปกติจะมีป้าๆคนแก่สวีเดนเดินมาเก็บเห็ดนะคะ เพราะมันเป็นป่าที่จอดรถง่ายเดินง่าย ถ้าเขายังไม่มานะเราจะเห็นเห็ดสวยเลยค่ะ รอลุ้นไปพร้อมกันนะคะ โอ้ยทุกคนสวยมาก เดี๋ยววันอัปเดตให้ดู ทุกคนจะได้ยินเสียงรถอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเป็นป่าติดถนนใหญ่เลยค่ะ นี่อีกกลุ่มหนึ่ง อืมเยอะเลยค่ะ ขาเริ่มยาวแล้ว วันที่สองคลิปนี้นะเก็บวันที่สองกรกฎาด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการเข้าป่าเห็ดวันที่สองของวันด้วยค่ะ หลังจากนี้เราจะไปทำงานอีกสามวันนะคะ หยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะทุกคน รอลุ้นไปด้วยกันจ้า เก็บเห็ดด้วยทำงานด้วยนะคะ ไม่ได้แบบอยู่บ้านเฉยๆเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กันด้วยดีเสมอมาค่ะ คือสำหรับป้าป้าแม่แม่ของวันเข้ามาดูคลิปแล้ว ช่วยอ่านคอมเมนต์แล้วช่วยตอบแทนลูกด้วยนะคะ <laughs> บางทีหนูก็ทำงานไปด้วยค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ตอบทันที ตอนนี้เวลาประเทศสวีเดนจะเดินตามหลังประเทศไทยอยู่ห้าชั่วโมงนะคะ นั่นก็คือ ห้าหรือหกอ่ะห้าชั่วโมงค่ะ นั่นก็คือหกโมงเช้าประเทศไทยก็ตีหนึ่งสวีเดนนะคะ ทุกคนได้ดูคลิปวันตอนตื่นวันยังไม่ตื่นประมาณนั้นนะคะ ทุกคนจ๋า ป้าป้าแม่แม่มาดูคลิปช่วยตอบคำถามให้ลูกด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆเลย มาดูอัปเดตตะกร้ากันค่ะ ค่ะทุกคนนี่คือเพิ่งเดินเข้ามา เห็ดขาใหญ่มากสวยมาก ฟินสุดๆ ไปค่ะ ไปกันต่อเลย ป่าลักกี้ค่ะ เห็ดกระจายเต็มป่าเลยพี่น้อง ตรงไหนที่ยังไม่เคยเกิดก็เกิดนะคะปีนี้ ว้าว แล้วเห็ดขาอวบแบบนี้คือฟินมาก ชอบเสียงนกร้องตอนเช้าๆมากเลยค่ะ นี่นะคะ จุดลัคกี้ของเรา มองไม่เห็นเห็ดเลย ว้าวเห็นหนึ่งดอก สีเหลืองๆ นี่ค่ะ ดอกยังเล็กอยู่ยังไม่เก็บนะคะ เนี่ย ตรงนี้คือต้นลัคกี้ค่ะ อุ้ย ดอกเล็กจิ๋วเลยค่ะทุกคนจ๋า ยังไม่เก็บนะคะ มาเก็บดอกใหญ่กัน นี่ต้นลัคกี้ค่ะ ใครเขามีความเชื่อว่าใครหา ใบลัคกี้ที่มีสี่กลีบได้ ถือว่าโชคดี เพราะส่วนใหญ่เขาจะมีสามกลีบค่ะทุกคน ถ้าสามีวันมาด้วยเนี่ย เมื่อกี้ก็บอกว่าเธอฉันไปส่งเธอได้นะ วันอยากปั่นจักรยานมาค่ะทุกคน แค่กิโลครึ่งค่ะ ไปกลับสามกิโล มันจะมีป่าที่ไกลกว่านี้ นั่นน่ะถึงจะให้คุณสามีไปส่งนะคะ เราได้ปั่นจักรยานเราก็ได้ออกกำลังกายไปด้วยค่ะ แล้วเราได้ถ่ายคลิปแบบบรรยากาศข้างทาง เดี๋ยวตอนขากลับนะคะ จะพาทุกคนดูดอกเอ่อ วานิลาป่าค่ะกำลังออกสวยมากหอมมากเลย เอาไปทำน้ำดื่มน้ำซับได้นะคะ แต่ว่าวันไม่ค่อยมีเวลาแล้วเคยทำ วิธีการทำไว้ให้ชมแล้วสำหรับพี่ๆน้องๆที่อยู่ต่างแดนแล้วมีเวลา เดี๋ยววันจะวางคลิปไว้ท้ายคลิปนี้นะคะ ตอนจบคลิปวิธีการทำน้ำจากน้ำดื่มน้ำซับจากดอกวานิลาป่าค่ะ ส่วนตัววันเองคือทำงานด้วยเราไม่มีเวลาเลยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยววันจะวางคลิปให้ชมนะคะ เป็นคลิปช่วงที่วันทำช่องใหม่ๆ ตอนโควิดมาแล้ววันว่างงานค่ะทุกคน ตอนว่างงานก็จะมีเวลาทำนู่นทำนี่ค่ะ ถ้าไปทำงานแบบนี้แล้วคือไม่มีเวลาจริงๆค่ะ ก็เลยไม่ได้ทำอีกเลย แต่ว่าอร่อยมากแบบกลิ่นวานิลานะคะโหสุดยอด เดี๋ยวพาชมนะคะทุกคน อย่าลืมอย่าลืมดูจนจบคลิปนี้นะคะ นี่คือไซส์เห็ด วันที่สองกรกฎาคมค่ะ โอ้ตัวเล็กๆเยอะมากป้าป้าแม่แม่ ปีนี้ถ้าจะหมานจริงๆค่ะทุกคน แต่ว่าปีนี้คนไทยมาเก็บเห็ดโซนนี้เยอะมากค่ะ ก็คือใครที่เขาแบบ รู้จักป่าเห็ดเยอะๆ เขาก็จะเอาญาติพี่น้องมาเก็บนะคะทุกคน แต่ว่าวันทำแบบนั้นไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยวันทำงานทุกวันนะคะ แล้วก็ ไม่มีเงิน ทำวีซ่า มาเก็บเห็ดให้ พี่ๆน้องๆของวันด้วยค่ะ ก็คือต้องเราต้องใช้ทุนประมาณหนึ่งแสนบาทนะคะทุกคนในการ การันตีเอาพี่น้องขึ้นมาเก็บเห็ดผ่านโรงงานนะคะ ซึ่ง <laughs> ตัววันเองยังเก็บเห็ดไม่ถึงแสนเลย เรารู้ป่าเห็ดไม่เยอะค่ะ มันต้องเป็นคนมืออาชีพจริงๆ เมืองนี้เป็นเมืองเก็บเห็ดขายนะคะทุกคน คนที่เขารู้จักป่าเห็ดอ่ะ เขาก็จะคุ้มค่ะ เขาจะเก็บได้ค่ะทุกคนปีละสองสามแสนบาทประมาณเนี้ย ส่วนมาดามบ้านนาสวีเดนขอแบบชิลๆค่ะทุกคนไม่อยากแบบทำให้ชีวิตมันเคร่งเครียดจนเกินไป แล้วก็เก็บสนุกได้ตังก็ก็ดีใจค่ะ ช่วงต้นฤดูแบบนี้นะคะ เนี่ยถ้าเป็น ใต้ต้นบลูเบอรี่ แล้วเราจำที่ไม่ได้แน่นอน เราจะมองไม่เห็นเห็ดเลยค่ะ เมื่อกี้เราอยู่ตรงที่โล่งๆนะคะ ตรงนี้เราเข้ามา ใต้ต้นบลูเบอรี่ แถวนี้จะมี แต่ก็นั่นแหละค่ะ ต้นบลูเบอรี่มันสูงมาก เราจะมองไม่เห็นเห็ด แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาอีกรอบนึงค่ะทุกคน ป่าลักกี้เนี่ยวันจะมาสักปีละสองสามรอบนะคะ รอบนี้ รอบแรกของปีจ้า ยังเล็กอยู่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน อีกสองอาทิตย์จะใหญ่ เดี๋ยวมาอีกนะคะ อีกสองอาทิตย์ เล็กคือจิ๋วมากเลยนะคะ ถ้าเล็กแบบพอเก็บได้วันก็จะเก็บค่ะ เห็ดชนิดอื่นๆคือยังไม่เกิดเลยนะคะ ฝนยังไม่มากพอค่ะ นี่มองเห็นเหลืองๆแล้วนะ มองเห็นระยะ ห้าสิบเมตรอยู่ เดี๋ยวดูแถวนี้ก่อนค่ะ พาชมต้นลักกี้ ลองดูสิคะ ใครเจอสี่กลีบบ้าง ถือว่าวันนั้นเป็นวันโชคดีของเรา ส่วนใหญ่จะมีแต่สามกลีบค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ต้นลักกี้ ขอให้เราลักกี้หมานๆนะคะวันนี้ ใครเห็นเห็ดบ้าง อืม สวยมาก อวบมากเลยค่ะ นี่จ้าที่เรามองเห็น โอ้โห แออัด เป็นกลุ่มแบบนี้เลย อ่ะ ฝนลงเม็ด แต่ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะทุกคน เราเดินมา เราปั่นจักรยานมาเช็คเฉยๆนะคะ ว่าเห็ดปีนี้โอเคเลยนะ ป่านี้ปกติวันก็จะมาแบบนี้ค่ะทุกคน ปั่นจักรยานไปกับชั่วโมงหนึ่ง เก็บเห็ดไปด้วยประมาณนี้นะคะ ค่ะ กลับแล้ว ตรงนี้เป็นมุมลับนะคะ มุมลับ นี่นะคะทุกคนดอกวานิลาป่าค่ะ เนี่ยไซส์นี้แบบนี้ทำน้ำหวานได้คือบานเต็มที่ หอมกลิ่นวานิลาค่ะทุกคนเวลาเราเก็บไปทำน้ำหวานก็คือเก็บดอกบานแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันลองทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะทุกคนจ๋าเก็บไปเลย ต้นของเขาจะคล้ายๆต้นราสเบอร์รี่นะคะเนี่ยใบจะหยิกๆแบบนี้คือดูไม่ยากค่ะวานิลาป่าไม่มีเก็บผิดแน่นอน แต่ว่าเก็บดอกบานๆจะดีที่สุดนะคะ อันนี้คือยังตูมอยู่ทุกคน เก็บช่อที่มันบานๆค่ะ หอมมาก หอมกลิ่นวานิลาค่ะ วันนี้เราก็ได้ทั้งเห็ดมันปูแล้วก็ดอกไม้ไปทำน้ำซับนะคะนี่ก็จะได้เป็นน้ำดื่มที่เราผสมน้ำแข็งแล้วก็บีบมะนาวเพิ่มหรือว่าชงใส่น้ำโซดา อร่อยมากทุกคน วานิลาป่าจ้าเก็บไปแล้วก็ไปล้าง ดอกเขาจะหอมมากๆเลยค่ะ มันจะมีแมลงตัวเล็กๆอยู่ในดอก ล้างแบบสะบัด สะบัดสะบัดในน้ำ ให้ดอกตัวเล็กๆออกให้หมด <laughs> ให้แมง ให้แมลงตัวเล็กๆออกให้หมด ตรงนี้คือยังไม่บานเลยทุกคน เก็บได้อีกนานนะคะ เดี๋ยวค่ะ ดอกตุมๆของเขา จะขึ้นเป็นดงแบบนี้สวยมาก ไม่ยากนะคะ ทุ่งวานิลาป่า ตรงนี้คือขึ้นเป็นดงกับดอกไม้ป่าสีม่วง มีสองข้างทางเลยค่ะ วิวชนบทสวีเดนนะคะนี่ตรงนี้สวยมาก ชุดเดินป่าและรองเท้าเดินป่าก็ต้องแบบห่อหุ้มขึ้นมาถึงข้อนะทุกคนนี่ดอกไม้ป่าสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยววันเข้ามาเก็บวานิลาป่าเพิ่มนะคะสวยมาก ตอนนี้ใครขับรถผ่านไปมาแล้วเห็นเราลุยทุ่งหญ้าเขาจะงงๆนิดนึงนะคะ ว่าเธอมาทำอะไรของเธอ ฝรั่งบางคนก็รู้ว่ากินได้ บางคนก็ไม่รู้ก็เหมือนเมืองไทยอะค่ะทุกคน ผักป่าที่เมืองไทยมีเยอะมาก แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่รู้ว่ากินได้ใช่ไหมคะ เช่นเดียวกันกับฝรั่งค่ะ ไม่ต่างกันจ้า มีทั้งคนรู้และคนไม่รู้ สายที่เขาชอบกินของป่าผักป่าเขาก็จะเรียนรู้ค่ะ เขาก็จะมีความรู้นะคะ ดูค่ะทุกคนขึ้นเป็นทุ่ง สวยงามมาก แวะเก็บกุหลาบป่าข้างทางด้วยค่ะทุกคน หอมมาก สายพันธุ์นี้แบบหอมชื่นใจมากๆเลยนะคะ ก็จะขึ้นสองข้างทาง เขาปลูกไว้นะคะทุกคน ก็คือเทศบาลเมืองนี้ปลูกไว้ แต่เราก็เก็บได้ไปใส่แจกัน กลิ่นจะหอมมาก วันนี้เราก็ได้ทั้งเห็ดมันปู ดอกวานิลาป่า แล้วก็ดอกกุหลาบ หนึ่งชั่วโมงของเราออกกำลังกาย แล้วก็ได้ทำสิ่งที่มีความสุขด้วยค่ะ ไปค่ะ กลับบ้านกัน เรามาดูวิธีการทำน้ำซับดอกวานิลาป่า อันนี้คือล้างแล้วก็ปล่อยให้สะเด็ดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมีมะนาวค่ะ แล้วก็ผงสำหรับทำน้ำซับ อันนี้คือในประเทศสวีเดนนะคะ ลองเอาชื่อไปดูในประเทศอื่นๆค่ะ แล้วเราก็ต้มน้ำตาลค่ะทุกคน ตอนนี้คือน้ำตาลอุ่นๆอยู่นะคะ แล้วใส่ผงน้ำซับลงไปค่ะ ก็คือตัวผงที่จะช่วยดูดความเป็นน้ำหวานในดอกไม้ป่าต่างๆ แล้วก็เปิดไฟระบบอุ่นๆค่ะ ต้มไปให้เออน้ำซับละลายนะคะ ปล่อยไว้ให้เย็น แล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ อันนี้คือส่วนผสม หนึ่งต่อหนึ่ง น้ำตาลหนึ่งถ้วยตวง แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งถ้วยตวงนะคะ แค่อุ่นๆค่ะ ไม่ต้องให้เดือดมาก เพราะว่าน้ำตาลเราต้มเคี่ยวไว้จนเหนียวแล้วนะคะ ได้ที่แล้ว เท่านี้ค่ะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นค่ะทุกคน น้ำเชื่อม อ่า เริ่มอุ่นแล้วนะคะ ใช้ได้แล้วค่ะ อันนี้ดอกไม้ประมาณสี่ขีดนะคะ ทุกคน สี่ร้อยกรัม ก็ใช้น้ำหวานสี่ถ้วย สี่ถ้วยตวงค่ะ แล้วเราก็จะวางเลมอนมะนาวเหลืองลงไปด้านบน หากฝานเป็นชิ้นบางๆแบบนี้นะคะ ทุกคน ใส่ในโหลแก้ว แล้วก็ใส่น้ำเชื่อมลงไปเลยค่ะ น้ำตาลที่เราต้มนะคะ ให้ท่วม แล้วก็ทิ้งไว้ สี่ถึงเจ็ด วันในอุณหภูมิที่เย็นค่ะ ก็คือเมืองนอกเนี่ยในตู้มันก็จะเย็นนะคะ ตู้เก็บของ ตู้เก็บอาหารประเภทนั้นนะคะ กดลงไปให้ท่วมแบบนี้ค่ะ ทุกคนจ๋า เราก็จะได้น้ำซับ แล้วเดี๋ยวเรามาลองดื่มกันค่ะ นี่คือสูตรวิธีการทำน้ำจากดอกวานิลาป่าค่ะ เป็นน้ำหวานหรือน้ำซับนะคะ ก็จะได้แบบนี้จ้า ก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์ละค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ปิดฝาแล้วไว้ในตู้หรือว่าที่ที่มืดอากาศเย็นนิดหน่อย หรือว่าอยู่สวีเดนคือเอาไปไว้ในชั้นใต้ดินค่ะ อีกเจ็ดวันได้ชิมนะคะ ส่วนเห็ดวันนี้นะคะ ป่าลักกี้ของเรา เปียกมาลอกมาแลกกับน้ำฝนมาเลยทุกคน ก็จะเอาอุ้ย เอามาทำความสะอาด อุ้ย <laughs> จะเอาออกจากตะกร้านะคะ แล้วก็ <laughs> แล้วก็ เก็บไว้ทำผัดกะเพราค่ะ เดี๋ยวขอเวลาซื้อใบกะเพราก่อนนะทุกคน ได้หนึ่งผัดเลยค่ะดูค่ะ สวยมาก เห็ดป่าลักกี้จ้า ทุกคนจ้า ไซส์สวยมากเลยค่ะ ก็เสร็จภารกิจหนึ่งวัน พร้อมกับข้างนอกฝนตก ได้แค่นี้แหละ แค่ได้เก็บก็ฟินแล้วค่ะ แค่ได้เก็บก็มีความสุขแล้วนะคะ
เป็นมาดามบ้านนา
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกกำลังใจ
สายน้ำเห็ดป่า
กดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆที่นี่
นั่งแส งตะวัน
มาดามบ้านนาสวีเดน ขอบคุณทุกคนค่ะ
เป็น
สวัสดีค่ะ
มาดามบ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน